ร่างกายมันบกพร่องอะไรอยู่เนี่ย ตนก็ไม่รู้ นั่นแหละ ควรจะแก้ไขอย่างไรก็ไม่รู้ แล้วปล่อยให้มันบกพร่องไปมากๆแล้วบัดนี้ มันก็วิบัติขึ้นมา อันนี้ พอวิบัติขึ้นมาแล้วก็กลัวจะแก้ไขได้ก็ ต้องกินเวลานาน ฉะนั้นนักภาวนาเนี่ยมันต้องสำรวจ เพ่งดูอัตภาพร่างกายนี่ ทุกส่วนเลย มันมันมันวิบัติตรงไหน มันไม่ดีตรงไหน ถ้าเราเพ่งดูอยู่แล้วมันเห็นมันรู้ มันเป็นอย่างนั้น กายกับใจมันเนื่องกัน ก็เพราะฉะนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เรา ปฏิบัติทั้งทางกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ พร้อมๆกันไป เพราะมันเนื่องกัน แต่มันมีใจเป็นประธาน นี่ การรักษาใจได้ก็ชื่อว่ารักษากายรักษาวาจาได้ เหมือนกันนะ เมื่อใจฉลาดแล้ว มันก็รู้จักรักษาตัวอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ถ้าใจไม่ฉลาดนี่มันมีความเห็น เอียงไปเอียงมาอยู่อย่างนี้มัน มันก็บกพร่องทางกายบริหาร อันผู้พูดอยู่นี่นะ ก็ได้ถูกมาแล้ว จึงได้นำมา ตักเตือนซึ่งกันและกันไว้ในที่นี้ อันพิจารณาเห็นร่างกายสังขารเอาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันใดก็ไม่ใช่ของตัวของตนสักอย่าง ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ท้องมันจะผูกอยู่ตั้งสองสามวันก็ปล่อยให้มันผูกอยู่งั้น ไม่คิดปรับปรุงให้ มันเดินเป็นปกติ ในสุดมันก็เกิดโรคเหน็บชงเหน็บชาขึ้นมา อย่างนี้นะ เพราะมันถืออนัตตาเกินประมาณ ถือว่าไม่ใช่ของตนเราก็เลยไม่เหลียวแลมันเลย มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน คราวนี้มันก็ได้รับความลำบากมากแล้ว ตนยังไม่ทันตาย แต่ว่าร่างกายนี่มันบอบช้ำเต็มทีแล้ว มันจะตายมันก็ไม่ตายแบบนี้ อย่างนี้มันก็ทำให้ได้เสวยทุกขเวทนามาก นั่นแหละโรคภัยไข้เจ็บของคนเรานี่นะ บางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากกรรมจากเวรในอดีตหนหลัง ก็มี มันบกพร่องทางกายบริหาร เรียกว่าบริหารร่างกายไม่ไม่ถูกต้อง หรือไม่คิดบริหารร่างกายเสียเลยอย่างนี้นะ มันก็เป็นเหตุให้โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนร่างกายนี้ได้ อันอย่างนี้นี่มีทางรักษาหายได้ พอรักษาถูกช่องทางมาแล้วมันก็หายได้ ถ้าเป็นโรคกรรมโรคเวร จริงๆแล้วนั่น รักษาอย่างไรก็ไม่หาย เมื่อมันสิ้นกรรมสิ้นเวรแล้วมันหายไปเองมันอันนั้นนะ แต่กรรมเวรบางอย่างมันก็ให้ผลไปจนถึงวันตายนู่น ก็มี บางอย่างมันก็ยังมันให้ผลไปชั่วระยะหนึ่ง ยังไม่ทันหมดอายุสังขาร มันมันหมดกรรมหมดเวรนั้นไปก็มี เรื่องของกรรมวิบากเป็นอย่างนี้ สำหรับผู้ที่ ภาวนาพิจารณาเห็น สังขารร่างกายนี่ เป็นของ รักษาได้ยาก เช่นนี้นะก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา เพราะว่าเมื่อมีร่างกายนี้มาแล้ว มันต้องประคบประงมมัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงจะประคบประงมมัน อย่างไรๆก็ตาม ถึงคราวมันจะวิบัติมานี่มันก็วิบัติ ไป มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด อย่างนี้แหละ ผู้มีปัญญาทั้งหลาย พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็ถึงได้เบื่อหน่ายมัน การเบื่อหน่ายด้วยปัญญานี่นะมันจะเป็นทางหลุดพ้นไปจาก รูปจากนามอันนี้ได้ ถึงว่าหลุดพ้นไปได้ ไม่ได้ก่อน หลุดพ้นไปเด็ดขาดไม่ได้ แต่มันก็หลุดพ้นไปจาก ความเป็นมนุษย์ ได้ไปเป็นเทวดา อย่างที่เคยพูดมาแล้วนั่นแหละ ถ้าบุญกุศลแรง มันก็พ้นจากความเป็นมนุษย์นี้ไปเป็นเทวดานี่ เมื่อไปไปเป็นเทวดาก็มีความสุขสูงไปกว่านี้ เป็นมีความสุข ยาวนานไปกว่านี้ มันเป็นอย่างนั้น มันขึ้นอยู่กับ การฝึกจิตใจนี่ ให้มันเกิดความละเอียด ปณีตเข้าไปโดยลำดับนี่นะ อันนี้แหละมันทำให้ ความเกิดความเป็นอยู่ในที่นั้นๆน่ะ ได้มีความสุขอันละเอียดสุขุมไป โดยลำดับกัน มันขึ้นอยู่กับการฝึกจิตนี้นะ ถ้าหากว่าการฝึกฝนจิตนี่ไม่ละเอียดพอ ทำสมาธิก็สมาธิหยาบหยาบมัวมัว ไม่ผ่องใสอย่างนี้นะ เวลาไปเกิดในภพในชาติต่อไปก็ ภายในจิตใจของผู้นั้นก็ไม่สว่างไสว ก็เป็นมัวมัวไปเหมือนกันนะ เพราะว่าใจดวงเดียวนี้ไปเกิดที่ไหนก็ดีแล้วสถานที่อยู่ก็ไม่ผ่องใส เพราะว่าบุญกรรมที่มันเกิดจากดวงจิตอันนี้นะ มันเป็นกรรมที่ไม่ไม่สะอาดพอ นั่นแหละ นี่ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้นมันมันเป็นอย่างนี้แหละ ผู้ใดทำกรรมมันใดไว้กรรมมันนั้นมันก็ไปตกแต่งให้อย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ สำหรับผู้ใด ทำความเพียรทางใจ ชำระใจผ่องใสได้แต่ว่ากิเลสก็ยังไม่หมดหรอก แต่มันกิเลสหักเบาบางออกไปมากอย่างนี้นะ ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาอย่างนี้ก็ เป็นเทวดาที่มีรัศมีรังสีสว่างไสวมาก เนี่ยมันมันออกไปจากดวงจิตดวงนี้ เพราะว่าการทำจิตให้ผ่องใสเนี่ยมันเป็นบุญกุศล อย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็นบุญกุศลอย่าง อยู่ในเกณฑ์สูงแต่ไม่ใช่สูงสุด ดังนั้น มันถึงมี รัศมีรังสีสว่างไสวดี อานุภาพแห่งบุญกุศล นี่แหละดังนั้นทุกคนให้พึงทำ จิตใจของตนให้ผ่องใสให้เบิกบาน อย่าให้ใจของตนเศร้าหมองขุ่นมัว ด้วยเรื่อง ไม่ดีไม่งามต่างๆที่ล่วงมาแล้ว อย่าไปยึดเอามันมาไว้ เรื่องผิดหวังสมหวังอะไรก็ตามแหละ เมื่อมันล่วงมาแล้วนะมันก็ถ้ามันแล้วไปเลย อย่าไปคำนึงหามัน ให้กำหนดเอาปัจจุบันนี่อย่างเดียว บุคคลผู้มีใจเศร้าหมองก็เพราะว่านึกถึงเรื่องอดีต ที่ล่วงมาแล้วเป็นที่เป็นเรื่องไม่ดีบ่อยๆเข้าก็ ใจก็เศร้าหมองเข้าไป ทีนี้ถ้าหากว่าเรากำหนดเอาปัจจุบันนี่เป็นอารมณ์ แก้ไขอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ให้มันตกไป ความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ขึ้นในปัจจุบันนี้ แล้วก็สอนใจให้รู้เท่า เอาความเป็นสุขเกิดขึ้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ความสุขนี่นะ ความเป็นทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน มันเป็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วระยะแล้วมันก็ ดับไปทุกข์นั่นนะ แล้วสุขก็เกิดขึ้นมาแทน เอาสุขตั้งอยู่ได้ชั่วระยะหนึ่ง ความสุขนั้นก็ดับไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแทน ก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละ สังขารทั้งปวงเหล่านี้นะ แต่แล้วที่นี้เมื่อ ผู้ใดฝึกใจให้เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว ไม่หวั่นไหวไปตามสุขและทุกข์ นั่นนั่น ใจผู้นั้นก็ย่อม เบิกบานผ่องใส มันเป็นอย่างนั้น การที่จิตจะเบิกบานผ่องใส ก็เพราะไม่หลงยินดียินร้ายไปตามสุขตามทุกข์ ที่เกิดขึ้นในกายกับจิตอันนี้นะ เราฝึกจิตใจอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆ ให้พากันเข้าใจ ทำอย่างไรใจเราจะตั้งมั่นจะเข้มแข็ง จะไม่หวั่นไหวต่อสุขต่อทุกข์ต่อเรื่องดีเรื่องชั่ว ต่างๆในโลกนี้นะ แล้วก็ฝึกเข้าไป แต่อย่างที่ว่ามาแล้วนะอย่าไปลืม ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี มันไม่ใช่เป็นของเที่ยงยั่งยืนอะไร ถ้าถ้ามันเป็นของเที่ยงวะ ถ้าทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ทุกข์อยู่เรื่อยไปสิคนเรานะ มันก็ต้องบ่นทุกข์กันอยู่ตลอดเวลาไปอย่างนั้นแหละ แต่นี่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ อย่างว่า ทุกข์เกิดขึ้น จากความเจ็บความปวดต่างๆหมดนี่ ถ้าหากว่าเรา รับประทานยาไปเสีย ร่างกายส่วนที่มันวิบัตินั้นมันมันระงับไปด้วยยานั้น เช่นนี้แล้วไอ้ความรู้สึกเป็นทุกข์ นั้นมันก็หายไปตามกัน เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าหากว่าความวิบัติของร่างกายนั้น แก้ไขไม่ตกอ่ามันก็ต้องรู้สึกเป็นทุกข์ไปก่อน พอแก้ไขมันตกเมื่อใดมันก็ ความทุกข์ใจอันนั้นมันก็ดับไปตามกัน ความรู้สึกเป็นทุกข์นั่นนะมันก็ดับไป ถ้าหากว่ามัน โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่หายเสียเลย อ่ามันก็มันก็รู้สึกสัมผัสเป็นทุกข์ไปอยู่นั่นไป แต่ถ้าจิตรู้เท่าแล้ว ไม่หวั่นไหวไปตาม เช่นนี้จิตก็ไม่เป็นทุกข์ ทุกข์แต่ขันธ์ห้าเท่านั้นเองนะ อันนี้แหละการปฏิบัติเนี่ยมันต้องให้รู้อย่างนี้ ให้รู้ว่าใจตนไม่เป็นทุกข์ ให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์แต่ขันธ์ห้า คือมันแปรปรวนมันหวั่นไหว ไปมาต่างๆนั้นนะลักษณะอย่างนั้นนะเรียกว่าลักษณะแห่งความทุกข์ ของร่างกาย ถ้าใจไม่หวั่นไหวแล้ว ทุกข์ทางใจก็ไม่มี ใจจะเป็นทุกข์ก็เพราะใจหวั่นไหวนั่นเอง มันต้องเข้าใจอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็เป็นเหตุให้ พ้นทุกข์ไปได้ ตามกำลัง ตามกำลังปัญญาตามกำลังขันติความอดทน จะพึ่งมี ผู้มีปัญญาสุขุมลุ่มลึก ผู้นั้นก็เอาชนะทุกข์ได้มาก เรื่องอย่างนี้นะมันก็ ขึ้นอยู่กับปัญญาแหละ ถ้าไม่มีปัญญาสอนจิตให้รู้เหตุรู้ผล ของความทุกข์เหล่านี้แล้ว จิตนี้มันก็จะอดทนไม่ไหว พอมันรู้ว่า ขันธ์ห้านี่ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของตน ไม่ได้มีอยู่ในตน ตนก็ไม่ได้มีอยู่ในขันธ์ห้านี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้แล้ว เมื่อขันธ์ห้านี้วิบัติแปรปรวนไป จิตก็ไม่หวั่นไหวไปตาม เพราะมันรู้ว่าไม่มีอยู่ในตนนี้ขันธ์ห้านั้นนะนั่นนะ บางคนก็อาจจะว่าเอ้า ถ้าไม่มีอยู่ในตนทำไมมันจึงได้รู้สึกอยู่อย่างนี้ ทำไมมันจึงมากระทบกระทั่งกับจิตอยู่นี่ อันอันนี้หมายความว่า จิตนี่มันหลงมาเกิดมาอาศัยอยู่กับขันธ์ห้านี่แล้ว เพราะกรรมมันมาตกแต่ง กรรมมาตกแต่งให้แล้วกรรมมันมาผูกมัดให้ติดกันอยู่นี่นะ ไปก่อน เรื่องมันนะมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ เมื่อจิตนี้ได้รับการฝึกฝนอบรม ให้สงบให้เข้มแข็งตั้งมั่นลงไปแล้ว มันรู้แจ้งในสังขารอันนี้ตามเป็นจริง ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเราเลยอย่างนี้ เหตุ ปัจจัยที่จะให้จิตเป็นทุกข์นั้นมันก็ดับไป อย่างนี้แหละ แต่ดับไปแล้วมันก็ยังรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ รู้สึกเป็นทุกข์แต่ว่าใจมันหักไม่เป็นทุกข์ใจหักไม่หวั่นไหว อาการที่ใจไม่หวั่นไหวนั่นแหละถือว่าใจไม่เป็นทุกข์ แต่รู้จักทุกข์อยู่ นะฟังเอาให้ดี มันเป็นอย่างนั้นเรื่องของเรื่องนะ ผู้ที่ไม่มีปัญญาไม่ภาวนาไม่ทำใจให้สงบแล้ว ทำใจไม่ได้อย่างนั้น พอขันธ์ห้าวิบัติแปรปรวนลงไป กระทบกับจิตจิตก็หวั่นไหวไปตาม ยับยั้งจิตไว้ไม่ได้เลย เกิดความเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ต่างๆนานา ดิ้นรนกระสับกระส่ายอย่างนี้นะ นี่ได้ชื่อว่าทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นผู้ ใดมารู้ชัดว่า ไอ้ใจจะ ไม่เป็นทุกข์ได้ ก็เพราะมีความเพียรเพ่งดูขันธ์ห้าเอา อันนี้จนว่ารู้แจ้งตามเป็นจริง แล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพ ของมันนั่นแหละ มันถึงจะไม่เป็นทุกข์ ทางใจอันนั้น นี่เมื่อรู้แนวทางอันนี้แล้วก็ เอาสิทำความเพียรเพ่งพินิจเข้าไป เมื่อเวลาขันธ์ห้านี่มันยังไม่แปรปรวนก็เราก็เพ่งดูมันอยู่งั้นแหละ เพ่งดูว่า มันจะต้องแปรปรวนวันหนึ่งให้ได้แน่นอนนะ มันต้องรู้ล่วงหน้าอย่างนั้น แต่ขณะนี้มันไม่แปรปรวนแหละ แต่ต่อไปแน่ๆมันมันต้องแปรผันวันหนึ่งให้ได้ ฉะนั้นเราจะไปนิ่งนอนใจไม่ได้เลย ต้องกำหนดรู้เท่าไว้อยู่อย่างนี้เสมอ ไม่ต้องเผลอเลอมัน เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว มันก็ได้ความเบาใจสบายใจ ไม่ต้องกลัวล้มกลัวตาย ไม่ต้องกลัวโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียนเอา ก็เรารู้ว่ามัน มันหนีไม่พ้นนี่ กลัวเท่าไรก็มันก็หนีไม่พ้น ดังนั้นไม่กลัวเสียเลยดีกว่านี่ เราต้องสอนตนเข้าไปอย่างนี้ ถ้าไปกลัวอย่างนั้นจิตก็เป็นทุกข์หลายแบบนี้อ่ามันเป็นอย่างนั้น ถ้าเราฝึกจิตไม่ให้กลัวให้กล้าหาญ ไม่ให้มันหวั่นไหว ไปตาม ความแปรปรวนของขันธ์ห้านั้นอย่างนี้ มันก็บรรเทาทุกข์ทางใจได้ อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นพึ่งพากันเข้าใจ ในการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี้ จุดมุ่งหมายก็เพื่อดับทุกข์ทางใจนี่แหละ เป็นจุดสำคัญเลยทีเดียว อันอย่างอื่นนั้นเรียกว่ามันเป็นผลพลอยได้ เฉยๆนี่แหละ อันจุดมุ่งหมายที่แท้จริงแล้ว ขอให้ทุกข์ทางใจนี่มันดับไป แล้วก็เป็นอันว่า ได้ผลจากการปฏิบัติธรรม แน่นอนผู้นั้นย่อมเชื่อมั่น ย่อมเชื่อมั่นใน ความสามารถของตน เชื่อมั่นในข้อปฏิบัติ ดังกล่าวมานี่ ว่าเป็นทางพ้นทุกข์ได้จริงๆ ผู้นั้นก็จะไม่ถอยหลังเลยในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าหากว่า ผู้ใดไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ไม่ได้ต่อสู้กับ สังขารธรรมทั้งปวง เหล่านี้มาอย่างโชคโชนเสียก่อนแล้วนั่น มันจะ ไม่มีกำลังใจ เมื่อถึงคราวมันวิบัติมา จิตก็หวั่นไหวไปตามเลยทีเดียว เป็นอย่างนั้น ดังนั้นทุกคนนะหลีกไม่พ้น เราจะต้องเตรียมตัวไว้เสมอแหละ เตรียมตัวสร้างที่พึ่งไว้ให้มั่นคงเลยในใจเนี่ย สำหรับผู้ครองเรือนเนี่ยก็ เราก็เอา ผลแห่งทานการกุศลต่างๆหมดนั้นนะ มาไว้ในใจนี่ ทำความชื่นชมยินดี ในผลทานที่เราได้กระทำบำเพ็ญมา ชื่นชมยินดีในผลแห่งการรักษาศีล ให้บริสุทธิ์นี่ ไว้ ทำความเลื่อมใสยินดีในคุณพระรัตนตรัยแก้วสามประการ ให้มั่นคงไปโดยลำดับ เมื่อสร้างที่พึ่งอย่างนี้ให้เกิดมีขึ้นในจิตใจนี้แล้ว มันก็มีกำลังที่จะใช้ปัญญา เพ่งพิจารณาเหตุปัจจัยแห่งชีวิต เหล่านี้ให้รู้แจ้งละเอียดละออไป โดยลำดับแล้วเราก็จะได้ละเหตุ แห่งทุกข์โดยประการทั้งปวงให้หมดไป โดยลำดับจากจิตใจอันนี้ ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้